บ่ แต่แล้วมันกรรมกรกินบ่
แม่จะเบิดบ่
โอ้เขียดท่านผู้ชม
เจ็ดเจ้าหน้า
เขียดจีน่าอยู่หน้าบ่เอื้อ โอ้สมพอเพิ่นจึงเอิ้นเขียดจีน่าแท้อยู่หน้าเนาะ
เออ
อันนี้ปลาหยังนี่
ปลาคอ
ปลาเพาะปลาตองเนาะ
ปลายอด
ปลายอดโอ้เพิ่นอันนั้นใส่ขี้เป็นที่เรียบร้อยนะ
ใส่สีเรียบร้อย เฮ็ดให้ผู้สมัครเสสำเร็จ
อ่า
เยี่ยว
ดอกกระเจียวผักบัว ดอกกระเจียวท่านผู้ชมโอ้อันนี้ไปมุกได้เลยเนาะ
แม่น เฮ็ดผู้มักง่ายนี่มันตัวน้อย
เฮ็ดซอให้เลย
ตัวน้อยก็ได้เฮ็ด
มันนอกกับปลาคือกันบ่
อืม
เปียเปียเบิด
คุณแม่เอาหยัง
เอาหมากอันนี้ไปกินกับหละ
โอ้หมากหยังเพิ่นเอิ้น
หมักไส้หมักมหาหน่อย
ตอนนี้เป็น
หมากมะหะน้อย
หมักขี้กา
หมากขี้กา
ใส่
เออบ่หมักไส้
หมากไส้
มีอันนั้นนะ สิซื้ออันนั้นไปแกงก่อนมื้ออื่นหน่อไม้
บัวมาแต่พันเด้อ
เด้หน่อไม้
ใส่เห็ดละโงก
เด้หน่อไม้แบบใดนี่แซ่บบ่นี่
บ่เอาบ่เพิ่นบ่ได้ต้ม
โอ
บ่ได้ต้ม
้
หน่อไม้หามาใหม่ๆมื้อนี้
ซื้อหน่อไม้อันนั้นมื้ออื่นไปแกงไป
อืม
หา
เฮ็ด
กล้วยเป็นตะหวานขนาด
พันลูก
ซื้อเห็ดละโงกมาแต่บ้าน
ขอเบิ่งหน่อยเด้อแม่เด้อ
เออ
ขอเบิ่งให้ทานผู้ชมเบิ่งราคา5,000กีบท่านผู้ชม <laughs> อันนี้หอยเนาะแม่เนาะ
อันนี้หอยรวม
หอยลวกโอ้ หอยรวมกันเอามาจะใช้ได้แม่
ไป งมเอา
โอ้ไปงมเอาอยู่น้ำหยัง
โอ้ น้ำห้วยนี่แหละ
ไปงมเอาอยู่น้ำห้วยเนาะ <laughs> เออ
มาไทยเอาแน่พี่
เออถ่ายอันแน่
เอาคนกับปลาใหญ่แน่
เอ
บายบายนะลูกบาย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 
อบายด
เออบายติลูกบาย
ีเออบาย มาขายซอยแม่
ลูกไปจะได้ออกลูก
เออ
พักตำนิดมาดาพันซื้อให้แน
มัดละพันกีบขายถือขนาด
่ มาดาพันกีบนะฮะน่ะ
ถ้าคุณแม่มารออันนี้เด้
นาทีสิ
โต40,000ถามให้ท่านผู้ชมเบิ่งอันนี้เพิ่นเอิ้นว่าปลาหยังเอ่ย
ปลาดุกพัน
ปลาลูกพันเนาะปลาลูกพันปลาลูกใหญ่ท่านผู้ชมโอ้มีหลายขนาดปลา อันนี้ปลาขาวเนาะ หน่อไม้อ้ายเพิ่นซอยให้เรียบร้อยกินสำบาย
บ่มี
บางคนเพิ่นก็บ่ได้มาขายเนาะเอื้อยเนาะโอ้เพิ่นเอิ้นว่าตลาดหยังเด้เอื้อย
ขายบ่ดีเขาเจ้าก็มาขาย
เพิ่นเอิ้นตลาดหยังเด้
ตลาดยังเด้ เขามากันขึ้นมาขายหนูบ่มีซื้อมีเสีย
ขายบ่ดีบ่มีไผมาขายว่าซั่นบ่ค่อยมีขาย
บอกเพิ่นนะที่ ตลาดขายตอนเย็นเนาะจริงเอ้ย
ตะกี้มันก็ขายซุปนี่แหละ
บ่มีซื้อ
บอกตลาดเพิ่นแน่จริงเอ้ย
ว่าเขามีอยากมีหยังไปเฮ็ดเขากับป้าเขาก็ไปขาย
แม่ บ่
โอ้ตะกี้ขายยาวเลยเนาะขายเป็นยาวๆเลยตะกี้
ขายยาวเลยมีกล้วยจีมีกล้วยมี
ตะกี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เศร้าไปนำมันขายบ่ดี
มี บักกะโพดจีมีต้ม
ตะกี้มีกล้วยจีบักกะโพดจีเนาะ
เออ เออหลายอย่างเลย
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ขายขายบ่ดีเพิ่นว่าอันนี้ไป
เออ อันนี้ผักน้ำ
อันนี้ผักน้ำท่านผู้ชม
ผักบัว
บัว
ยอดผักอื้อ
ยอดบักอื้อ
ยอดผักห้า
มีหยังก็เก็บมาวางขายเนาะแม่เนาะผักบ้านเฮาเองท่านผู้ชม
แต่แบบว่าผักบ้านเราเองบ่ได้อันนี้
เลย
บ่ได้มีสารเคมีเคมีอิหยังอะนะ
ขอบใจเด้อแม่เด้อ อันนี้ขายไข่มดแดงผู้สาวขายไข่มดแดง <laughs> ขายแบบหนาฮักหนาฮักท่านผู้ชมเป็นกองเป็นกองแบบจังซี่เท่าไรเด้กองเท่าไรเด้ กองเพิ่นเฮ็ดกอง5,000กีบท่านผู้ชม แบบหนาฮักหนาฮักเนาะ แถมก้อนหินนำบ่
บ่
<laughs> เอาหยอกเนาะขอบใจหลายๆนี่ เพิ่น ขี่รถมาก็เจอข้างทางท่านผู้ชม พวกเฮา มาแต่ดินหาดเนาะ มาแต่ดิน หาดขี้กาเจอข้างทางก็ได้พากันแวะซื้อท่านผู้ชม
มันมีปลาย่อนแล้วอยู่เหือน
อันนี้หมากบวบ
ยังจะผ่านบ่
มักหน้า
โอ้นี่หมากน้ำท่านผู้ชม หมากน้ำ หมากน้ำหมากบวบ มีแต่แนวแซ่บๆบ้านเราเองโอ้พี่สาวมนต์คือได้ตัวใหญ่แท้ปลาหยังนี่
เก้า
ปลาหนู
โอ้ปลาหนู
115,000ปลาตัวนี้
โอ้115,000โห แพงแท้
400 บาท
ประมาณ400 บาทเนาะคุณแม่เนาะ
บ่แม่น 300 บาท
เดี๋ยวน้องนาคืนให้เบิ่งเนาะว่าถือจักบาท
3 4 12
โอ้คุณแม่ได้โอ้เพิ่นมักแต่แบบแนวจังซี่ท่านผู้ชม
ของธรรมชาติกินของธรรมชาติ
เพิ่นมักแต่แบบจังซี่คมๆได้นี่เนาะ
อืม
คุณแม่มักแต่กินแบบแนวคมๆท่านผู้ชม
เอาปั่นกันเถอะเนี่ยแบ่งกันนี้พอเนี่ย
มาอีเนี่ย
ซื้ออย่างใหญ่เอาไปก่อยเอาไปเฮ็ดป่น
นั่นละพะ พี่กินเป็นบ่กับเกาะกับปวด
โอ้ยอันนี้ก็แนวมันมาได้ใส่
อันนี้ผักกาดคิ้วอันนี้
เออบ่ถึกเนาะ
ผักกาดคิ้ว
อ๋อจะพักลวกนี่แหละพอแล้ว
นี่กับ ผัก ตำหนอกตำเน้นผัก
เอาอันนี้สอง
กะแยง
บ่ได้จะนั่งสื่อข้ามมาโซ
ผักนี่กินกับไข่ลูกอันนี้ท่านผู้ชม
ได้แล้วอันนั้นบางบวบ
เดี๋ยว
อ่ะปั่น
เอานี่สองมัด
ได้
จะนั่งเราสื่อข้ามมาโซ
เอาสี่มัดสาม
โอ้ผู้นี้เอื้อยเพิ่นปอกให้เลยเนาะ สำบายหน่อไม้ขายจังไหนได้หน่อไม้เอื้อย
เลย ท้องละ10,000
60,000กีบเพิ่นปอกให้เลยท่านผู้ชม
ว่าจะเองว่าขายแพง
60,000กีบ โอ้เห็ด เห็ดยังนี่เอื่อย
เห็ดขาว
เห็ดขาวท่านผู้ชม ไข่มดแดงไข่มดแดงเอื่อยขายหกกล่องเท่าไหร่เด้
กล่อง5,000 3กล่อง10,000
กล่อง5,000 3กล่อง10คือกันท่านผู้ชมคือกันกับหาดตัวนั้นเนาะ อือฮะ อันนี้กับป้าคือการท่านผู้ชม
ปลาใหม่
ขอเบิ่งหน่อยเด้อ
ปลาใหม่
โอ้อันนี้ป้ายังเอื่อย
ปลาขี้โก้
ป้าขี้โก้ตัวสีเขียวเนาะ
ด้วย ด้วย
ออกสีขาวสีเหลืองสีเขียวท่านผู้ชม
แซ่บนะปลาธรรมชาติเฮา
แปลกดีเนาะ
โดย
ปลาหลายชนิดเล
โดยมีหลายแบบหลายอย่าง
ย ขายเป็นเห็ดเป็นตองเป็นตองแบบน่าฮักเนาะเอ่ยเนาะ
ปลาใหม่ๆสดๆโดย
และก่อยเป็น
เปิดคู่มือว่าเอ่ยตลาดนี่เพิ่นเอิ้นตลาดยังนี่
โดย ตลาดอะไรกลางทางฮะนี่แหละ
ข้างทางนี่ซื้อบ่มีซื้อเนาะ
หมู่บ้านเฮา โดย
แบบหมู่บ้านยังนี่
หมู่บ้านโพไซ
หมู่บ้านโพนทราย
โพไซบ้านโพไซเฮาเอง
ขอบใจหลายเด้อเอ่ยเด้อ <laughs> ขายดีมันๆอ่ะ
ใจ
คุณแม่กับพี่สาวมุดขึ้นรถแต่ท่านผู้ชม กลับเนาะบัดนี้เนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย
บายโซฟี่
บาย <laughs>
บายคือกัน
นะฮะก็ซื้อมาแล้วก็ยัง
ยังไงแป๊บ